สวัสดีครับ ผมแอดมินอัตตาหิ วันนี้ก็รับหน้าที่มาสปอยมังงะเรื่อง Shikabanechou Undead นี่คือมังงะสยองขวัญเหนือธรรมชาติจิตวิทยา ว่าด้วยเรื่องราวของวัยรุ่นสองคน ที่ค้นพบกล่องลึกลับ ที่บรรจุผู้ติดเชื้อไวรัสศพเอาไว้ พวกเขาได้พบกับอาจารย์ชื่อคัตสึระงิซาคุโระผู้มีความลับบางอย่างสำหรับเล่มนี้เป็นเล่มที่ 3 นะครับ แต่ก่อนจะไปฟังสปอย อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับทีมงาน ช่องอ้วนน้อยซอย 2 ด้วยนะครับ ตอนที่ 8 คัตสึระงิรีบวิ่งไปหาโคโมโมะ โคโมโมะใกล้จะตายและอยู่ในดงของ undead แต่นั่นเป็นเพียงความฝัน คัตสึระงิตื่นขึ้นมา ฟุกุโระเอาตัวมาบังซากตึกที่ถล่มใส่อาจารย์คัตสึระงิ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลร้องไห้ออกมา และพยายามเอาเศษซากตึกออกจากร่างของฟุกุโระ ซึ่งคัตสึระงิก็ช่วยนำเศษซากออกเช่นกัน หลังจากนั้นผู้อำนวยการก็ปฐมพยาบาลให้กับฟุกุโระ ผู้อำนวยการเข้าใจผิดเกี่ยวกับคัตสึระงิ ตอนแรกเธอนึกว่าคัตสึระงิมาที่นี่เพื่อฆ่าฟุกุโระ เพราะคนอื่นๆที่มาที่นี่ก็เป็นแบบนั้นหมด ผู้อำนวยการถอดหน้ากากของฟุกุโระออก แท้จริงฟุกุโระเป็น undead ในห้องขัง โคโมโมะลุกยืนขึ้นแล้วออกจากห้องขัง คัตสึระงิถามผู้อำนวยการว่าฟุกุโระเป็น undead เหรอ แล้วทำไมเขาถึงรักษาความเป็นมนุษย์เอาไว้ได้ เช่น การปกป้องคน ซึ่งผู้อำนวยการบอกว่าน่าจะเพราะฟุกุโระเป็นโรคเรื้อรัง เป็นโรคความผิดปกติทางระบบประสาท ที่ระบบภูมิคุ้มกันโจมตีเนื้อเยื่อและอวัยวะของตัวเอง โดยผิดพลาดจนทำให้เกิดการอักเสบและความเสียหาย แต่ว่าตอนนี้ยังไม่สามารถหาวิธีการรักษาได้ ผู้อำนวยการบอกว่าบางทีเซลล์ของฟุกุโระอาจจะมีความต่อต้านต่อโรคของ undead บางชนิด เพราะร่างกายของฟุกุโระมีระบบภูมิคุ้มกันที่แข็งแกร่ง และต่อสู้เซลล์ undead จากภายในได้ นั่นทำให้ต่อมน้ำเหลืองของฟุกุโระโต คัตสึระงิตกใจก่อนถามต่อว่าถ้าร่างกายของฟุกุโระต่อต้านได้ อย่างนั้นก็สามารถรักษาสภาพ undead ได้ ดังนั้นโอกาสไม่ได้เท่ากับศูนย์ แต่ผู้อำนวยการต้องการรักษาทั้งสองโรคของฟุกุโระที่เธอทำทั้งหมดก็เพื่อฟุกุโระ คัตสึระงิบอกว่าเขาจะร่วมมือด้วย เพราะน้องสาวของเขาก็ป่วยเป็นโรคเดียวกัน ตอนนี้โคโมโมะเป็น undead ตอนแรกเขาไม่รู้ว่าจะต้องทำยังไง แต่คัตสึระงิเคยได้ยินมาว่าโคโมโมะอาจจะหายได้ แม้คำพูดเหล่านั้นมันก็กลายเป็นความหวังของเขาแล้ว อีกฝั่งหนึ่งคุซาโนะและอาริมิกำลังส่องอะไรบางอย่างอยู่ นั่นก็คือโอริยาอุรุ คุซาโนะเหมือนต้องการทำอะไรบางอย่างกับเขา ตัดภาพมาที่โรงพยาบาลร้าง ผู้อำนวยการบอกว่าเธอยังไม่ได้ทำอะไรกับโคโมโมะเลย มีแค่ฟุกุโระพาตัวโคโมโมะมาเท่านั้น ผู้อำนวยการพาร่างคัตสึรางิมาหาโคโมโมะแต่ภายในห้องขังกลับว่างเปล่า ทั้งสองคนเดินตามรอยเลือดไปจนถึงทางลงบันได ทางนั้นเป็นทางเข้าไปสู่กล่องขนาดใหญ่ โคโมโมะกำลังอยู่ท่ามกลาง undead หลายตัว ตอนที่ 9 ผู้อำนวยการให้ชุดยูนิฟอร์มแก่คัตสึรางิพร้อมกับบอกว่าเป็นของสามีเธอ และให้เลือกอาวุธติดตัวด้วย คัตสึรางิเลือกขวาน คัตสึรางิสงสัยว่าแค่ไปตามหาโคโมโมะทำไมถึงต้องเปลี่ยนเสื้อผ้า เธอจึงอธิบายว่าพวกเขากำลังมุ่งหน้าเข้าเมืองคากานาเอะกล่องแรกจึงจะให้คัตสึรางิแกล้งเป็นผู้ช่วยของผู้อำนวยการ ทั้งสองคนเดินตามทางท่อระบายน้ำ ผู้อำนวยการบอกว่าพวก undead กำลังมุ่งหน้าไปที่กล่อง เธอคิดว่าพวกบ็อกซ์กำลังทำการทดลองเพื่อดึงดูด undead จากทางด้านข้างกล่อง ในตอนนั้นเองคัตสึรางิก็ถามว่าทำไมผู้อำนวยการถึงร่วมมือกับเขา ซึ่งเธอก็บอกว่าเพียงแค่หาพันธมิตรเพื่อประโยชน์ร่วมกัน คัตสึรางิและโคโมโมะเป็นครอบครัวเดียวกัน และคัตสึรางิต้องการนำโคโมโมะกลับมา อีกอย่างผู้อำนวยการอยากจะรู้ข้อมูลเพิ่มเติมภายในกล่องเขาด้วยตัวเอง การทดลองเรียก undead ผู้อำนวยการไม่เคยได้ยินเรื่องพวกนี้เลย มันเป็นเรื่องแปลก และผู้อำนวยการบอกอีกว่าคัตสึรางิแข็งแกร่งที่รอดมาถึงตอนนี้ได้ ซึ่งตอนนี้พวกเขากำลังเข้าสู่สถานที่อันตราย ทั้งคู่เดินเข้าทางใต้ดิน คัตสึรางิจึงเล่าให้ฟังว่าตัวเองนั้นเป็นครู และนักเรียนของเขาได้เข้ามาในทางใต้ดิน และได้พยายามเข้าไปในกล่อง ซึ่งผู้อำนวยการก็บอกว่า undead มีอยู่ทั่วทางเดินใต้ดิน เธอก็เคยโดนมันกัดเช่นกัน สุดท้ายโรงเรียนและชุมชนใหญ่ก็ถูกตั้งในกล่องใบใหม่ ก่อนที่สถานการณ์จะพัฒนา คัตสึรางิคิดว่าถ้าตนเองสามารถชี้แนะนักเรียนตัวเองได้ก็คงดี และเขาโทษตัวเอง แต่ผู้อำนวยการกลับบอกว่ามันไม่ใช่ความผิดของคัตสึรางิ มันมีบางอย่างซ่อนอยู่จริง ถึงแม้จะพยายามปกปิด แต่ก็มีเรื่องที่น่าสงสัย ในที่สุดเดี๋ยวมันก็เปิดเผยออกมา แต่ผู้อำนวยการให้ความเห็นว่าตอนนี้ทำอะไรไม่ได้ นอกจากการค้นหาวิธีรักษา คัตสึรางิบอกโคโมโมะติดเชื้อแล้วตลอดเวลาเขาทำทุกอย่างเพื่อโคโมโมะเมื่อพบผู้อำนวยการที่สามารถพูดเรื่องแบบนี้ได้มันทำให้เขาดีใจและรู้สึกวางใจผู้อำนวยการแต่ผู้อำนวยการก็บอกว่าไม่ควรไว้ใจเธอมากในตอนนั้นเอง undead จำนวนหนึ่งก็พุ่งเข้ามาทางทั้งสอง คัตสึรางิถือขวานเตรียมตัวทว่าพวก undead กลับวิ่งไปทางอีกทางหนึ่งทำให้คัตสึรางิและผู้อำนวยการตามพวกมันไป สุดท้ายก็ไปจนถึงประตูบานหนึ่งซึ่งมีเจ้าหน้าที่ของบ็อกซ์คอยเฝ้าระวังแต่ผู้อำนวยการบอกว่าเป็นสมาชิกของบ็อกซ์พร้อมกับชูบัตรขึ้นมาเจ้าหน้าที่จึงปล่อยให้ทั้งสองผ่านไปด้วยกันด้านของโอริยะอุรุนัดเจออาจารย์ใหญ่คิคุโกะเพื่อนำข้อมูลที่ถ่ายมาได้จากโรงพยาบาลไปให้เธอพวกเขามีแผนทำให้ทั่วโลกรู้เรื่องเกี่ยวกับเมืองคาบาเนะที่ประชาชนต้องทนทุกข์ทว่าคุซาโนะก็เดินเข้าไปหาทั้งสองพร้อมกับเล็งปืนไปที่ทั้งคู่ คุซาโนะจับทั้งสองคนไปกับเธอด้วยฝั่งคัตสึรางิและผู้อำนวยการกำลังรออยู่ในห้องรับรองเสียงร้องเรียกคัตสึรางิทำให้เขาหันไปพบกับนักเรียนของตนเองเด็กคนนั้นกลายเป็น undead ไปแล้วขณะที่กำลังตกใจฮากาเนะก็เดินเข้ามาในห้องพร้อมกับบอกว่าเป็นเด็กที่พวกเขาจับได้ฮากาเนะบอกว่าโล่งใจที่คัตสึรางิยังมีชีวิตอยู่เพราะเขากำลังหาตัวคัตสึรางิ ฮากาเนะบอกว่ามีเรื่องที่จะต้องคุยกับคัตสึรางิตอนที่ 10 ภายในห้องสังเกต undead ทีมงานกำลังตรวจดูผ่านกล้องวงจรปิด undead กลายพันธุ์ไวต่อเสียงเคลื่อนหากล้อง อากาเนะอ่านประวัติข้อมูลของคัตสึรางิ เมื่อเมืองคาบาเนะถูกแยกและประชาชนอพยพน้องสาวของคัตสึรางิก็หายไป หลังจากนั้นคัตสึรางิก็ไปเป็นครูในโรงเรียน มีรายงานว่าคัตสึรางิเคยมีส่วนเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ที่ undead ปรากฏตัวในห้องเรียนแต่เขาสามารถรอดมาได้ และยังมีส่วนเกี่ยวข้องกับ undead ที่สถานีตรวจสอบแต่จู่ๆคัตสึรางิก็หายตัวไป นี่คือทั้งหมดที่ฮากาเนะรู้เกี่ยวกับคัตสึรางิแถมบันทึกยังเขียนไว้ว่าคัตสึรางิถูก undead โจมตีหลายครั้งแล้วแต่ถ้าเป็นพลเมืองธรรมดาที่ไม่ถูกฝึกต่อสู้แล้วสามารถมีชีวิตรอดโดยไม่ติดเชื้อมันยากเกินไปที่ฮากาเนะจะเชื่อ ฮากาเนะบอกว่าต้องการคนแบบคัตสึรางิมาเข้าร่วมกับบ็อกซ์จากนั้นฮากาเนะก็พาคัตสึรางิเยี่ยมชมภายในบ็อกซ์ฮากาเนะอธิบายเรื่อง undead กลายพันธุ์ให้คัตสึรางิฟังพวกนั้นจะเคยมีปฏิกิริยาพิเศษหรือแอนติบอดีจากนั้นจะถูกนำมาที่บ็อกซ์เพื่อทำการวิจัยต่อไป ฮากาเนะรู้ว่าคัตสึระงิก็สนใจเรื่องนี้เพราะน้องสาวของเขาเป็น undead ฮากาเนะบอกว่าตอนที่กำลังตามหาตัวของคัตสึระงิก็เลยด้านเข้าไปในบ้านภาพที่เห็นมันสยดสยองมากมีทั้งร่องรอยเลือดศพรอยแผลของซากศพและรอยของ undead นั้นทำให้ฮากาเนะเดาว่าคัตสึระงิขังน้องสาวที่เป็น undead ไว้ในบ้านและตัดชิ้นส่วนศพของ undead มาให้น้องสาวกิน ทว่าฮากาเนะบอกว่าไม่ต้องกังวลเพราะถ้าคัตสึระงิกลายเป็นสมาชิกของบ็อกซ์ฮากาเนะเพียงต้องการให้คัตสึระงิร่วมมือทดลอง ต่อให้คัตสึระงิกลายเป็น undead พวกเขาก็จะรับประกันความปลอดภัยของโคโมโมะในตอนนั้นเองผู้อำนวยการพยายามแย้งแต่คัตสึระงิกลับเนียนให้ผู้อำนวยการเป็นน้องสาวของเขาแทน คัตสึระงิถามฮากาเนะว่าทำไมต้องเป็นเขาแต่ฮากาเนะบอกว่าคัตสึระงิจะทำให้ปาฏิหาริย์เป็นจริงเพราะเขารอดมาจาก undead หลายครั้งแต่ผู้อำนวยการที่แกล้งเป็นโคโมโมะก็บอกว่าต้องการไปเข้าห้องน้ำและพาคัตสึระงิไปด้วย ตัดมาที่ห้องสังเกตการณ์มีความผิดปกติขนาดใหญ่ในสายที่กลายพันธุ์ที่ถูกขนส่งเข้าไปในบ็อกซ์เจ้าหน้าที่พยายามเช็คความผิดปกติของอุปกรณ์แต่ยังหาสาเหตุไม่ได้ ฝั่งของคัตสึระงิกับผู้อำนวยการที่มาคุยกันในห้องน้ำ ผู้อำนวยการไม่พอใจเท่าไหร่ที่คัตสึระงิบอกว่าเธอเป็นน้องของเขาแต่คัตสึระงิไม่มีทางเลือกมีความเป็นไปได้ว่าเขาอาจจะต้องเข้าทำการทดลองมนุษย์ ผู้อำนวยการถามว่าทำไมไม่ร่วมมือกับบ็อกคัตสึระงิก็บอกว่าไม่ว่าพวกเขาจะหาคมโมหรือวิธีรักษามันง่ายกว่าการที่จัดการจากภายใน ผู้อำนวยการเลยบอกว่าอย่าไว้ใจฮากาเนะ ฮากาเนะพาคัตสึระงิและผู้อำนวยการไปดูระบบขนส่งมันส่งทั้งศพและรวมถึงเสบียงอีกด้านหนึ่งของการขนส่งมีรอยรั่วจากที่ขนส่งประตูที่กั้น undead ไว้ก็แตกเผยให้เห็น undead ที่น่าสยดสยองบนขบวนรถไฟตอนที่ 11 ภายในขบวนรถไฟขนส่ง undead กลายพันธุ์กำลังเคลื่อนตัวในรถไฟ เจ้าหน้าที่บ็อกซ์พยายามยิงโจมตีแต่ก็ไม่เป็นผล เจ้าหน้าที่นายหนึ่งแนะนำให้เผาอวัยวะที่ undead กลายพันธุ์ใช้เคลื่อนไหว คัตสึระงิมองภาพ undead ผ่านแท็บเล็ต ฮากาเนะบอกว่าเจ้า undead ตัวนี้เป็นสิ่งมีชีวิตที่เกิดการกลายพันธุ์อย่างฉับพลันมีแอนติบอดีหลายชนิดทำให้กลายเป็น undead ผิดรูปและมันจะเป็นอันตรายเกินกว่าที่จะเก็บไว้ข้างนอกทางบ็อกซ์เลยเลือกที่จะเก็บไว้ในกล่อง แต่ฮากาเนะเห็นแล้วก็รู้สึกอารมณ์ดี ในตอนนั้นคัตสึระงิสังเกตเห็นเสื้อของเจ้าหน้าที่ที่แนวหน้าบอกขาดและได้รับบาดเจ็บแต่เจ้าหน้าที่คนนั้นบอกว่ามันเป็นเพียงแค่รอยฟกช้ำเท่านั้น คาสึระงิก็ยิ้มออกมาและบอกเจ้าหน้าที่ว่าโชคดีที่เขาไม่ได้ติดเชื้อ ทว่าฮากาเนะก็บอกว่าถ้าเจ้าหน้าที่คนนั้นติดเชื้อคาสึระงิก็จะฆ่าเจ้าหน้าที่คนนั้นตอนนี้ทันทีเลยใช่ไหม ฮากาเนะบอกว่าตอนนี้ต้องเตรียมตัวเพราะ undead กลายพันธุ์กำลังเข้าใกล้พวกเขาไม่นานรถไฟขบวนนี้ก็จะถูกกลืนกินไปด้วย ลูกน้องของฮากาเนะกำลังต่อสู้อย่างสุดความสามารถแต่ถ้าพวกลูกน้องหยุดไม่ได้พวกเจ้าหน้าที่แนวหน้าก็ต้องเตรียมพร้อมสำหรับสถานการณ์ที่ไม่คาดคิดฮากาเนะได้วางระเบิดในขบวนรถไว้ทุกคัน คาสึระงิโวยวายขึ้นมาทันทีเพราะเหมือนว่าฮากาเนะหมายความว่าจะให้พวกเขาตายไปด้วยแต่ฮากาเนะบอกว่ายังไงคนเราก็ต้องตายอยู่ดีถ้าใช้ระเบิดทำลาย undead กลายพันธุ์ขอบเขตความเสียหายก็จะถูกจำกัดลงและฮากาเนะจริงจังเกี่ยวกับเรื่องการค้นหาปาฏิหาริย์สถานการณ์แบบนี้จะทำให้ความปรารถนาที่จะมีชีวิตอยู่ในตัวมนุษย์เจิดจรัสมากขึ้น ฮากาเนะบอกคัตสึระงิว่าในสถานการณ์แบบนี้เขาต้องเสี่ยงชีวิตและต่อต้านเพราะถ้าคัตสึระงิปรารถนาที่จะมีชีวิตอยู่ก็จะสามารถสร้างปาฏิหาริย์ undead กลายพันธุ์เริ่มดูดกลืนเจ้าหน้าที่แนวหน้าไปเรื่อยๆเจ้าหน้าที่ต่างพากันช่วยชีวิตเพื่อนร่วมงานออกมาแต่คนที่ถูกช่วยไว้ก็ติดเชื้อแล้วคัตสึระงิจะฟาดขวานตัดหัวเจ้าหน้าที่คนนั้นจนขาดสะบั้น คัตสึระงิจะเข้าร่วมช่วยเจ้าหน้าที่แนวหน้าตอนนี้เขาคิดแล้วว่าคนที่ติดเชื้อไม่ใช่มนุษย์อีกต่อไป เจ้าหน้าที่นายหนึ่งพยายามห้ามคัตสึระงิพร้อมกับบอกว่าเป็นหน้าที่ของพวกเขาเจ้าหน้าที่ใช้เครื่องพ่นไฟยิงไปที่ undead และเจ้าหน้าที่ที่ติดเชื้อแต่การเผาแบบผิวเผินมันไม่มีประโยชน์คัตสึระงิปล่อยให้เป็นเรื่องของเจ้าหน้าที่ เขาพยายามคิดหาทางช่วยแต่ก็ต้องกลับมาที่ขบวนรถของตัวเองคัตสึระงิขอให้ฮากาเนะทำอะไรสักอย่างซึ่งฮากาเนะกำลังตรวจสอบตัวอย่างการเปลี่ยนแปลงในสายพันธุ์กลายพันธุ์จากข้อมูลการวิจัยของบ็อกซ์ที่ผ่านมา ฮากาเนะยื่นอาวุธใหม่ที่ออกแบบมาเพื่อบังคับให้เซลล์ undead ขยายพันธุ์อย่างผิดปกติและทำให้เซลล์ระเบิดฮากาเนะต้องการให้คัตสึระงิใช้แต่การใช้งานบนพื้นผิวจะไม่มีผลและฮากาเนะต้องไปทำอย่างอื่นดังนั้นเขาจึงไว้ใจให้คัตสึระงิจัดการสถานการณ์นี้ ฮากาเนะได้ตรวจสอบกรณี undead กลายพันธุ์ถึงแม้รูปร่างจะเปลี่ยนไปแต่อวัยวะด้านในยังคงเดิมดังนั้นถ้าสมองของ undead กลายพันธุ์ถูกจัดการมันก็จะตาย ดังนั้นให้ใช้อาวุธนั้นกับสมองของมนุษย์และมันอยู่รถขบวนด้านหน้าทว่ามีรถขบวนอื่นขวางอยู่ทำให้คัตสึระงิต้องปีนขึ้นไปบนหลังคารถไฟเพื่อทำภารกิจที่ได้รับตอนที่ 2 คาสึระงิพยายามปีนหลังคารถไฟจนไปถึงขบวนแรก ทางด้านของฮากาเนะยังดูอารมณ์ดีอยู่ ทั้งๆที่สถานการณ์กำลังแย่ และต้องพึ่งคาสึระงิ แต่ฮากาเนะกลับบอกว่ายังไงต้องตายอยู่แล้ว และเมื่อตายไปต้องไปนรกของบ็อกซ์ ซึ่งเขาเองก็กำลังตื่นเต้นว่าคาสึระงิจะพาไปพบนรกแบบไหน ตัดมาที่คาสึระงิเขาได้เข้าขบวนรถไฟเรียบร้อยแล้วคาสึระงิต้องสวมหมวกป้องกันที่เจ้าหน้าที่แนวหน้าตรงนั้นยื่นให้ เจ้าหน้าที่นำอาวุธที่คาสึระงินำมาให้ใส่เครื่องเตรียมตัวใช้งาน และจัดการกับ undead ทว่าเจ้าหน้าที่คนนั้นกลับโดน undead ดูดกลืนเข้าไป ฝั่งของฮากาเนะกำลังยืนมอง undead กลายพันธุ์ undead เริ่มสลายแล้ว เพราะคาสึระงิทำสำเร็จ ฮากาเนะรู้ทันทีเลยว่าคาสึระงิเป็นคนที่ปรารถนาจะมีชีวิตอยู่ และจะต้องสร้างปาฏิหาริย์ให้กับบ็อกซ์แน่นอน คาสึระงิพุ่งเข้าไปหาเจ้าหน้าที่ที่ถูก undead ดูดกลืนเข้าไป แต่ท่าทางของเจ้าหน้าที่คนนั้น แลดูจะไม่ไหว เขาขอให้คาสึระงิพาเข้าไปหาฮากาเนะ คาสึระงิประคองเจ้าหน้าที่คนนั้นเข้าไปหาฮากาเนะและบอกว่าตนเองนั้นถูกเลือดของ undead โดนแผลของเขา ดังนั้นจึงขอให้ฮากาเนะฆ่าโดยทันที ฮากาเนะไม่ปฏิเสธหยิบปืนขึ้นมายิงหัวเจ้าหน้าที่คนนั้น ท่ามกลางความอึ้งของคัตสึระงิ ฮากาเนะบอกยินดีต้อนรับสู่บ็อกซ์ ให้คัตสึระงิไปรอที่ล็อบบี้ชั้นล่าง เพราะมีบางอย่างที่ฮากาเนะจะนำมาให้ คัตสึระงิและผู้อำนวยการอยู่ตามลำพัง ตอนนี้เขาอยู่ที่สถานี ซึ่งคัตสึระงิบอกว่าก่อนที่นี่จะกลายเป็นบ็อกซ์ เมื่อก่อนเข้ามาที่นี่บ่อยมาก จู่ๆความทรงจำที่เคยใช้เวลาที่สถานีนี้กับโคโมโมะก็ฉายขึ้นมา ในตอนนั้นเองอาริมิก็เดินเข้ามาหาคัตสึระงิ ตอนที่ 13 อาริมิแนะนำตัวกับคัตสึระงิและบอกว่าฮากาเนะคือลูกน้องของเขา ผู้อำนวยการพยายามบอกคัตสึระงิให้ระวังตัว แต่อาริมิกลับบอกว่าเขารู้ว่ามีภรรยาของศาสตราจารย์ไฮจากภายนอก แต่ไม่นึกว่าผู้อำนวยการจะดูเด็กขนาดนี้ ผู้อำนวยการโวยวายขึ้นมาเสียงดังทันที อาริมิบอกเข้ามาเพื่อแนะนำคัตสึระงิให้เดินทางมาที่นี่ เพื่อรักษาตัวตน undead ของน้องสาวคัตสึระงิ แต่อย่าพยายามมองหาโคโมโมะ ถ้าพูดตามความจริงเลยที่คัตสึระงิมาที่นี่ เพราะโคโมโมะมาที่บ็อกซ์ แต่ตอนนี้โคโมโมะปลอดภัย และโดยพื้นฐานพวกเขาไม่ยุ่งกับ undead ที่อยู่ในกล่อง ดังนั้นรับประกันได้เลยว่าถ้าอยู่ในกล่องจะปลอดภัยมากกว่าอยู่ด้านนอก อาริมิต้องการให้คัตสึระงิรออยู่ที่นี่ อาริมิบอกว่าเคยอาศัยอยู่ที่ชิกาบาเนะเหมือนกับคัตสึระงิ และน้องชายของอาริมิก็กลายเป็น undead เช่นกัน ซึ่งน้องชายของอาริมิก็เป็นเด็กนักเรียนโรงเรียนของคัตสึระงิ เป็นครูสอนวิชาสังคม ชื่อโคจิคิจิมะ อาริมิถามว่าคัตสึระงิจำน้องชายเขาได้ไหม ย้อนไปเหตุการณ์เมื่อก่อน อาจารย์สอนสังคมชื่อโคจิคิจิมะ เดินเข้าไปทักทายอาจารย์คัตสึระงิว่า นักเรียนในชั้นของคัตสึระงิแอบสูบบุหรี่ตรงบันไดฉุกเฉิน อาจารย์โคจิก็ให้กำลังใจอาจารย์คัตสึระงิว่า การที่เขาแสดงความเป็นห่วงนักเรียน สักวันพวกนักเรียนจะรับรู้ได้เอง แต่หลายวันผ่านไป อาจารย์คัตสึระงิก็มาพบกับอาจารย์โคจิ คัตสึระงิเล่าว่านักเรียนของเขาเปิดใจกับเขาแล้ว แถมเด็กนักเรียนที่แอบสูบบุหรี่ก็เลิกทำแล้วด้วย โคจิบอกว่าพี่ชายของเขาเองก็สูบบุหรี่จัดเหมือนกัน โคจิถามคัตสึระงิว่าถ้ารบเร้าพี่ชายบ่อยๆบ้าง พี่ชายเขาจะเลิกสูบบุหรี่บ้างหรือเปล่า ทว่าวันหนึ่งในโรงเรียนก็เกิดเหตุการณ์ขึ้น นักเรียนและคุณครูกลายร่างเป็น undead คัตสึระงิต้องเห็นโคจิกลายเป็น undead โคจิพยายามบอกคัตสึระงิและนักเรียนของเขาให้วิ่งหนีก่อนที่เขาจะกลายร่างเป็น undead โดยสมบูรณ์ อาริมิเล่าว่าตั้งแต่เขาเข้ามาเป็นสมาชิกของบ็อกนั้น คือตอนที่เขารู้ว่าน้องชายของตัวเองกลายเป็น undead ไปแล้ว ดังนั้นเพื่อที่จะช่วยโคจิ อาริมิจึงเข้าร่วมกับพวกบ็อกซ์ อาริมิเชื่อว่าถ้าเขาเข้ามาร่วมบ็อกก็จะช่วยคนอื่นได้นอกจากน้องชายตัวเอง เขายอมรับว่าตัวเองเคยทำเรื่องสกปรกมาก่อน วิธีการของอาริมิอาจจะต่างไปหน่อย แต่ก็เหมือนกับคัตสึระงิ ในที่สุดถ้าอาริมิสามารถเคลื่อนย้ายผู้คนได้ เขาก็จะได้เจอกับน้องชายของตัวเองอีกครั้ง ถึงแม้ว่าจะเป็นในบ็อกซ์ก็ตาม แต่วันนั้นก็มาถึงอย่างกระทันหัน น้องชายของอาริมิกลายเป็น undead ทันทีที่อาริมิเห็นรูปร่างของน้องชาย เขาก็ยอมแพ้ในการช่วยเหลือน้องชายตัวเอง อาริมิอยากบอกสิ่งหนึ่ง ทว่าระหว่างที่คุย ฮากาเนะก็เดินเข้ามา และบอกให้ทั้งคู่ไปด้วยกันกับเขา แต่ก็มีชายคนหนึ่งชื่ออาจารย์ไฮเดินมาพอดี เมื่อผู้อำนวยการเห็นก็วิ่งตรงเข้าหาเขา พร้อมกับตะโกนต่อว่า ที่อาจารย์ไฮทิ้งตัวผู้อำนวยการและฟุกุโระไว้ข้างหลัง แต่ชายคนนั้นกลับไม่ตอบ อาริมิจึงถามว่าให้จัดการหรือเปล่า แต่อาจารย์ไฮบอกให้ปล่อยไว้แบบนั้น ถ้าเขาสามารถมีภรรยาและลูกใหม่ได้ ก็คงจะแก้ปัญหาของเขาได้ ทางด้านของคัตสึระงิ ผู้อำนวยการและฮากาเนะกำลังพูดคุยถึงเรื่องการที่คัตสึระงิเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของบ็อกซ์เพื่อช่วยน้องสาวของเขาเอง ฮากาเนะบอกว่ายังไงก็ตามมีรายงานว่าโคโมโมะได้เข้าไปในบ็อกซ์ผ่านทางเดินใต้ดิน ฮากาเนะรู้ว่าคัตสึระงิจะไปตามหาโคโมโมะ เขาจึงจะให้อาวุธและคนของเขาไปด้วย3คน คัตสึระงิก็คิดถึงคำพูดของอาริมิที่บอกยอมแพ้ในการช่วยน้องชายของตัวเอง ในตอนนั้นเขานึกถึงใบหน้าของโคโมโมะ คาสึระงิปฏิเสธและบอกว่าจะเข้าไปหาน้องสาวด้วยตัวคนเดียวส่วนผู้อำนวยการก็อยากจะไปห้องแลบเพื่อให้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์ผู้อำนวยการทิ้งท้ายบอกคัตสึระงิต้องรอดกลับมาได้ฮากาเนะมอบหมายให้เจ้าหน้าที่พาคัตสึระงิไปเพราะตนเองไม่สามารถพาด้วยตัวเองได้ฮากาเนะบอกตำแหน่งของอาวุธและขอคำขอหนึ่งข้อคือคัตสึระงิสามารถกำจัด undead นอกกล่องได้แต่ในกล่องคือห้องทดลองขนาดใหญ่ มีจุดประสงค์อนุรักษ์เมืองและเหล่า undead ดังนั้นต้องหลีกเลี่ยงการฆ่า undead ในกล่องนั่นทำให้คาสึระงิตกใจกับสิ่งที่ได้ยินเพราะไม่มีทางที่จะผ่านไปได้ถ้าไม่ฆ่า undead แต่ไม่ทันที่จะตั้งตัวฮากาเนะก็เปิดประตูทางไปกล่องมี undead มากมายซึ่งคาสึระงิก็ตกใจที่ undead พวกนี้ไม่โจมตีพวกเขาฮากาเนะจึงบอกว่า undead พวกนี้ไม่ได้มีสองหัวแม้จะกลายเป็น undead โดยสมบูรณ์แต่ก็ยังเป็นปัจเจกบุคคลเมื่อเซลล์ของ undead ได้รับการติดเชื้อจนหมด พวกบ็อกซ์ค้นพบว่ามันจะไม่ตอบสนองเซลล์มนุษย์แต่ undead พวกนี้กลายเป็นเพียงเปลือกที่ว่างเปล่าที่ยังมีชีวิตแยกออกเพื่อดำรงอยู่ต่อไปนี่คือเมืองแห่งความตายเมืองแห่งความคิดคือสิ่งที่น่าสยดสยองเป็นเรื่องรำลึกถึงความรุ่งเรืองในอดีตอันน่าเศร้าที่ยังคงอยู่ตอนพิเศษอาริมิกำลังดื่มกาแฟและพูดคุยกับโคฮาระว่าตอนนี้มีคนเสียชีวิตกี่คนแต่อาริมิคิดว่ามันเป็นการรอคอยที่ช่างเสียเวลาโคฮาระบอกตนเองได้ยินยาแก้พิษล่วงหน้าเรียบร้อยแล้วอย่างที่โคฮาระคิดเขาไม่สามารถปิดบังอะไรจากอาริมิได้เลยอาริมิจ่อปืนไปที่โคฮาระและบอกว่าถึงแม้ว่าอาริมิจะตายแต่โคฮาระก็ต้องไปฟังเขาพูดในนรกเสียงปืนดังขึ้นอาริมิก็มาติดต่อใครบางคนและบอกว่าจัดการโคฮาระเรียบร้อยแล้ว
ถ้าคุณเป็นคนที่ชอบดูสปอยมังงะสยองขวัญและต้องการเนื้อหาที่โหดจริงจัง ขอเชิญทุกคนเข้าสู่โลกของอ้วนน้อยซอย 2 สมาชิกทุกคนจะได้รับอิโมจิสุด Exclusive และสิทธิในการรับชมคลิปวิดีโอก่อนใคร รับชมวิดีโอที่มีเนื้อหารุนแรงแบบไม่ตัดไม่เซ็นเซอร์ สิทธิในการเลือกบทมังงะที่อยากดูได้ในแต่ละเดือน และที่พิเศษไปกว่านั้นสำหรับสมาชิกระดับสูงสุด รับไปเลยไฟล์มังงะต้นฉบับที่ใช้ในการสปอย เสิร์ฟตรงถึงมือคุณจากประเทศญี่ปุ่น เลือกระดับความคลั่งมังงะในตัวคุณ แล้วกดสมัครสมาชิกเลย จะได้มาเป็นครอบครัวเดียวกัน